oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คือชีวิตเมื่อก่อนที่บ้านทำเกี่ยวกับแก๊ส
ครับพี่มด
เขาก็จะไปส่งแก๊ส
จ้ะ
มึงออกไหมฮะ
เป็นเด็กส่งแก๊สเนี่ยเหรอ
ส่งแก๊ส
อุ้ยนี่ถ้าเกิดว่าเด็กส่งแก๊สมาที่บ้านนี่คือแบบ
มดดำไม่ออกนะ
โอ้มดดำ
เมื่อก่อนมันยังไม่เล่าอย่างนี้ตอนเป็นแก๊สมันเป็นเด็กแว้น
มดดำล็อกบ้านเลยนะ
นี่รู้จริงอ่ะนี่รู้จริง
มันเป็นคนเล่าให้ฉันฟังพี่
รู้จริง
ผมเป็นเด็กแว้นเลยผม
แก๊สหมดทุกวันเลยนะมดดำจะแก๊สหมดทุกวันเลย
เมื่อก่อนเป็นเด็กส่งแก๊สเขาบอกชีวิตเปลี่ยนจริงๆก็เพราะมาส่งแก๊สแถว
ที่ไหน
แถวแถวอะไรวัดพระพิเรนอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อผมมาซื้อนี่ไงผมมาช่วยแม่มาซื้ออุปกรณ์เตาแก๊สแถวแถววัดพระพิเรน
จ้ะ
ก็คือทำส่งแก๊สอ่ะ
ใช่ทำเกี่ยวกับเรื่องแก๊สหุงต้มเรื่องอุปกรณ์แก๊สอะไรเงี้ยครับก็มาแถวแถวนั้นมาส่งแถวแถวนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับครับ
แล้วทำไม
แล้วมันแล้วชีวิตมันเปลี่ยนได้ยังไงอะ
ทำไมถึงได้เข้า วการบันเทิงเพราะเกี่ยวอะไรกับแถววัดพิเรน
อ๋อก็ต้องบอกว่าคือผมเนี่ยเป็นเด็กผมเรียนอยู่โรงเรียนทวีทา
ค่ะ
อยู่ฝั่งธนอยู่แล้วกรุงเทพครับก็เดินทางเข้าเข้าออกออกแต่ว่าพอมาแถวนั้นเนี่ยผมก็ คุ้นเคยกับวัดพระพิเรน
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องแปลกมากแล้วอยู่ก็มาศรัทธาพ่อแก่ที่วัดพระพิเรน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจะเล่าอะไรให้ฟังนะ ดวงมันจะต้องมาเจออะ
ยังไง
ทั้งๆที่อยู่ตึกกันไม่เคยสนิทกันนะ
อืม
ใช่ไนกี้ไม่เคยสนิทกันคือ
ก็แค่สัมภาษณ์ในรายการไม่ได้คุยกัน
ก็ไม่ได้สนิทมันไม่ได้อีตุมตามไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะนึกออกปะ
เอาง่ายๆว่ามันยังไม่ใช่ลูกรัก
คือไม่ใช่อีตุมตามไม่ตัวไม่ใช่อีเฟยไม่ใช่อีทอยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ คือปรากฏว่าอยู่ดีๆปุ๊บ อีลูกสาวตัวแสบใช่ไงเธอ
ใครใคร
ใครล่ะเร็วๆอย่างนั้นมีอีจ้าคนเดียวอยู่แล้ว
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ขนาดนั้นจะมีใครล่ะ
น้องจ๋า
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เรียกมาน้องอีจ้าเนี่ยแหละ
เออจ้า
น้องจ๋าทำไม
จ้าทำไม
เทคิวกูไง
ไปถ่ายรายการเนี่ยเหรอ
คือตอนแรกอีจ้าจะมาต้องคชาภาไปมูอีจ้าจะต้องมาแบบโอ้โหมาพูดถึงเรื่องพ่อแก่ชีวิตไป
อ่า
เตรียมฉันเตรียมยกกองไปบ้านอีจ้าในมโนเนาะ
อ่า
อีจ้าสารแหน่ติดคอนเสิร์ตอีกเท
เออ
โอ้
อ้าวแล้วกองกูต้องเปิดทำยังไงอ่ะ
เออ
อยู่ดีๆไปที่วัด ไปที่วัดปุ๊บเขาบอกคุณรู้ไหม ว่าคนที่มาวัดเนี้ยไป10 ปีเหมือนคุณมดดำมาใครบอกใครวะเพราะตัวเองมาก็ไม่เจอ
เออ
ก็คิดว่าแบบอาจจะเป็นแบบดาราแบบได้ยินมาพวก ลูกกงลูกเกดอะไรก็ชอบไปอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ ปรากฏเป็นไนกี้เว้ย
เออ
ที่วัดก็แนะนำ
และไนกี้
กี้
ก็มาออกรายการเฉยเลย
ก็เลยชวนไนกี้มาออกรายการ
ใช่แล้วผมก็งงไงคือเอางี้ดีกว่า ผมอะไปร่วมบูรณะหลาย ๆ อย่างที่วัดพระพิเรนค่อนข้างเยอะนะครับผมเรื่องเตาเผาศพก็ดีแต่ล่าสุดเนี่ยผมไปร่วมบุญเกี่ยวกับเรื่องการเช่าเขาเรียกว่าซ่อมแซมพระวิหาร
พระวิหาร
เกี่ยวกับพ่อแก่ครับสร้างแล้วก็สร้างเหรียญพ่อแก่เพื่อที่จะหาทุนมาซ่อมแซมพระวิหาร
ครับ
แล้วก่อนนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าพี่มดดำก็นับถือที่นี่
อืม
ผมมานอนฝัน
ฝันถึงพี่มดดำ
ผมมาฝันถึงพี่มดดำ
ฝัน
ฝันถึงฉันฝันเปียกหรือเปล่าน้อง
ฝันว่าอะไรอ่ะไนกี้
มาฝันถึงฉันทำไม
เปียกกับเปียกเรียกว่าเขาฉี่ราดเธอ
โอ้ย ไปต่อไม่ถูกเลย
มาฝันนะไม่มันไม่ได้สนิทคือมันไม่ได้สนิทกันแล้วมาฝัน
ไม่ คือไม่ได้สนิท
กันแล้วอยู่ฝันถึงพี่มดดำ
จริง ผมฝันถึงพี่มดดำผมฝันว่าคือผมอ่ะยืนไหว้พระกับพี่มดดำแล้วพี่มดดำก็หันมาแล้วก็แปะทองให้ผมพี่ก็ผ่า ฝันแค่นั้นแล้วก็แบบเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะผมก็ไม่ได้สนิทกับพี่มดดำแล้วผมจะฝันแบบนี้ได้ยังไงอะไรยัง
เออ
เออ
ไงเสร็จปุ๊บผมก็เล่าให้ที่บ้านฟังพอเล่าเสร็จปุ๊บก็ก็คงเป็นฝันดีแหละ
เออ
อืม
ก็เพราะว่าเป็นประมาณนี้ไง
เพราะไปฝันเรื่องมงคลอ่ะเรื่องมงคล
เพราะฝันเรื่องมงคลถูกต้องพี่แล้วสุดท้ายไม่เกินประมาณ3วันอ่ะ
อืม
อืม
รายการพี่มดดำมาติดต่อมา
คชาพาไป
คชาพาไปมู
อืม
ต้องไหว้ใครรู้ไหมไหว้อีจ๊ะ
<laughs>
ถ้ามันไม่ชั่วมันไม่แข็ง
ไม่ใช่แต่อะเรื่องเนี้ยถ้าถามเรามัน
ไม่แต่เรื่องนี้มันแปลกนะ
ครับ
ก็เป็นบังเอิญที่
เออ
แปลกมาก
มันก็ดูน่ากลัวเข้าใจ
ใช่
แปลกมาก
ป่ะเป็นแปลก
อืม
ใช่แล้วก็มาเพิ่งมารู้ว่าพี่มดดำก็นับถือวัดพระพิเรนแล้วผมอ่ะเข้าออกวัดพระพิเรนเป็น10 ปีแล้วผม
เออ
แล้วตอนแรกไม่ใช่พระพี่เรนด้วยนะ
ไม่รู้ ครับ
เออ
ไม่ใช่ฉันน่ะก็คือว่าไม่ได้คิดว่าคือตอนแรกจะให้จ้าพาไปมูที่บ้านของมัน
อ่า
อื
ที่
ม
อืมอ่ะที่อ่างทอ
อ่างทอง
อ่า
ง
เข้าใจป่ะคือ
อ่า
มันชอบปากเก่งไงแม่หนูอยากไปรายการแม่นึกออกป่ะหนูอยากไป
อ่านึกออก
ทำไมไม่ให้ชะนีไปถึงกูให้ไปมึงไปไหมล่ะอีบ้า
อ่าเทคิวไง
ในที่สุดมันก็ต้อง ปั๊บก็เลยฉันก็เลยคิดอ๋อถ้าสมมติในชีวิตของฉันเลยนะ ฉันเชื่อพ่อแก่อยู่ที่เดียว
อืม
อืม
คือที่นี่
อ่า
อืม
ไม่รู้ว่าทำไมเชื่อแต่ตัวเองก็
เนี่ย
จะไปที่เนี้ยทุกครั้งคือจำได้ว่าหลายๆครั้งเวลาไปแล้วแบบว่า ชีวิตมันจะ
อืม
ไปไหว้ธรรมดาแล้วแบบมันดีแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้ไปมา
อืม
2-3 ปีช่วงโควิดไม่เคยไปเมื่อก่อน
อืม
อืม
จะต้องไปเผาศพพระ
ครับ
อืม
ทุกวัน
อ่า
ไอ้มโนไปใช่ไหมไปสมเผาศพพระไม่มีญาติ
ใช่ใช่
อาครับ
อืม
ที่นี่ตลอด
ที่นี่เขามี
ค่ะ
ไปถึงปุ๊บโอ้โหเขาทำกุฏิใหม่หมดเลย
อืม
ใช่
เนี่ยเขาถึงเรียกว่าธรรมะจัดสรร
ทำไมเคยมีปา ฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับคุณ
คือต้องบอกว่าต้องเล่าย้อนไปว่าประมาณช่วงมัธยมแล้วกันมัธยมผมอ่ะก็เคยได้
ครับ
ครอบครู
ครอบครู
เศียรพ่อแก่เนี่ยแหละคือปู่อ่ะคุณปู่เนี่ยคุณปู่ทางแม่ก็คือเป็นเหมือนหมอยา
จ้ะ
ครับแล้วเขาเคยครอบให้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต
ครับ
ผมก็ครอบมาด้วยความ เราก็เคารพศรัทธานะแต่เรายังไม่รู้ว่าอะไร
อืม ครับ
คืออะไรยังไงก็รับไว้ แล้วหลังจากที่เราครอบครูเนี่ยผมจำได้เลยว่าผมอ่ะตอนนั้นนั่งรถทัวร์กลับมาที่กรุงเทพเพื่อที่จะมาทำงานถ่ายโฆษณา
อืม
เสร็จผมก็หลับเหมือนนั่งมาคนเดียวครับแล้วก็ออกแนวแบบเพลียๆหลับไปแล้วก็มีคนมาบอกผมในฝัน
เออ ครับ
บอกว่าให้ตื่นนะเดี๋ยวจะมีคนโทรเข้ามานะจะคุยเรื่องงานตื่นได้แล้ว
อืม
แล้วผมก็สะดุ้งตื่นพี่ผมก็สะดุ้งตื่นเฮ้ยใครอ่ะแล้วก็นั่งมาคนเดียวก็ไม่มีใคร
อืม
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับมีคนโทรศัพท์เข้ามา
อุ้ย
ผมก็รับปุ๊บสวัสดีครับพี่ คือไม่ได้เมมมาด้วยไงเขาใช้เบอร์อื่นๆโทรมาก็สวัสดีครับเขาก็คุยเรื่องงานกับผม
อ่า เออ
คุยเรื่องโฆษณานู่นนี่นั่นตึ๊ดเฮ้ย
ครับ
มันได้อย่างนี้ได้เหรอ
เพิ่งมีฝันเมื่อกี้เอง
เพิ่งฝันเมื่อกี้ครับแล้วก็
อืม
เราก็ได้ข่าวว่าพอครอบครูตั้งแต่ครอบครูมาก็จะฝันเป็นลางแบบเนี้ย
ถูกครับ
เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนตลอด
ใช่พี่อ๋อง
เหมือนมีเซนส์เนาะ
นี่ก็เหมือนพี่นี่ไง
ใช่
เออเหมือน
พี่มดดำก็
แปลก
มีเซนส์
ถือเป็นหนึ่งในฝันนะ
มาก แปลกมากอะอย่างผมเคยสวดบทอย่างเงี้ยบทชินบัญชรเนี่ย
อืม
ครับ
ผมอะสวดผิดผมก็
อืม
อืม
ไม่รู้ผมก็สวดสวดเสร็จปุ๊บเอาเร็วเข้าว่าสวดผิด
อืม
ผมฝันมีคนมาบอกว่าผมอะสวดคำประโยคเนี่ยผิด
อุ้ย
ให้กลับไปดูแล้วผมก็แบบ มันกูกินมากแน่ๆกูไม่เชื่อ
อืม
อืม
เปิดเลยครับเปิดหนังสือสวดมนต์แล้วก็บอกเฮ้ยมันผิดจริงๆอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงเงี้ยครับแล้ว
จริงด้วย เออ อ๋อ
อืม
ก็เรื่องอุบัติเหตุ ก็มีเหมือนกันว่าที่แบบ จะขับรถออกไปแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนมีอะไรไม่รู้ว่าให้เราแบบไม่ออกตัวไปที่ไฟแดง
อืม ครับ
อีกวินาที 2-3 วินาทีข้างหน้าคือตูมเลยครับ
อืม
หรอ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยมันหลายๆครั้งอ่ะหลายๆครั้งจนเรารู้สึกว่า
อ๋อ
มันเป็นลางบอกเหตุที่แม่นยำเชื่อถือได้เพราะมันมีหลายเรื่องมากครับ
อ่า ครับ
อืม
อืม
แม้กระทั่งเขาบอกเรื่องเงินเรื่องงานเวลาที่มันถึงมุมปุ๊บคุณก็จะไปที่เนี้ย
ใช่ครับพี่มดเพราะเรารู้สึกว่าพอเราแบบ มันก็ต้องมีความเครียดนะโควิดทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็เครียดแหละแต่ถามว่าเราจะชอบไปไหว้พระที่วัดเนี่ยแหละครับ
อืม
เพื่อเหมือนกับไป เหมือนหาที่พึ่งทางจิตใจเงี้ยพี่บางทีไปทำบุญแล้วก็ไปบอกพ่อแก่บอกหลวงพ่อดำที่วัดพอไปนั่งแล้วเรารู้สึกเอ้ยเราสบายใจแล้วทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมันก็โอเคขึ้นทุกๆครั้ง
อืม
ซึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคุณเนี่ย
ครับ
เจอปัญหาเยอะ
ครับ
ในชีวิตเมื่อก่อนอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนรวยผมไม่ได้มีเงิน
ครับพี่มด
อืม
ผมไม่ได้มีเงินผมพี่มดผมคือเด็กแว้นคนหนึ่งเลย
อืม
ใช่
คุณบอกพ่อแก่เป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยจริงไหมฮะ
จริงครับพี่มดเรื่องนี้บอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยผมนี่คือแบบ
อืม
ต้องบอกไงดีก็คือเห็นอย่างเงี้ยทุกคนจะเข้าใจว่าเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
อืม อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าเรื่องชกต่อยตีรันฟันแทงเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ก็บูหน่อยแหละบู
อืม
บูหน่อยใช่ผมมีอย่างเงี้ยแหละเพราะแต่ก่อนเนี่ยแว้นตั้งแต่
เออ
สะพานท่าจีนนะแข่งมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ อืม
แต่ก่อนก็หมอบสายหมอบมาเหมือนกันแข่งมา
หุยใส่หมอบ
นั่นแหละ
แต่เด็กเลย
แต่เด็กเลยครับแล้วก็
เออ
สุดท้าย เริ่มเกาะกลุ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสุดท้ายแม่ส่งผมให้เข้ามาเรียนกรุงเทพเพราะคิดว่า
อืม
ดูท
ถ้าอยู่ที่นั่นตายแน่
อืม
รงตายแน่กูว่าไม่ได้โต
อืม อืม
<laughs> ไม่ได้หาเลี้ยงแน่นอน
เออ
เออ
ดูแล้วไม่โต
พอดูจากทรงตอนนี้ลูก
อืม
ใช่
กูก็หัวโจกอยู่เนี่ยเออ
ใช่เพราะว่าเหมาะตั้งแต่ปอะไรเงี้ยผมก็มีพวกมีอะไรหมดแล้วไงแล้ว
อืม หัวโจก
เพื่อที่จะเราก็รวมแก๊งกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเข้าโรงเรียนอะไรที่
อืม
อ๋อ
สมุทรสาคร
อืม
เพราะว่าจะไปรวมตัวกัน
อ่า
สุดท้ายเพื่อนผมไปรวมตัวแต่ผมมาโดนแม่
ส่งกรุงเทพ
ส่งไปกรุงเทพ
ส่งเข้าไปกรุงเทพเลยครับแล้วหลังจากนั้น
เลย
อืม
แหละก็ได้มารู้จักกับพ่อแก่ก็ได้บารมีพ่อแก่แล้วก็ทำให้เราแบบ
เป็นดาราอะไรเนี่ยเหรอ
เปลี่ยนชีวิตใช่
อุ้ย
มันไม่ได้คิดอะครับน้องพี่มด
เนาะ
มันไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงตรง
อืม
เพราะว่าแบบมาถึงนี้
นี้นะครับ
อืม
ไม่เคยคิดว่าจะมีบ้านในกรุงเทพไม่เคยคิดเลย
อืมอืม
ไม่เคยเลยครับ
oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้